คือต้องรู้ว่าเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะโดยปกติแล้วเราพอจะทราบอยู่แล้วแหละว่ารายได้ของเราแต่ละเดือนเนี่ยนะคะที่เราได้จากบริษัทก็จะทราบค่อนข้างชัดเจนว่าเดือนละกี่บาท แต่รายจ่ายเนี่ยแหละค่ะปัญหานะคะที่หลายคนไม่ค่อยรู้ ดังนั้นถ้าไม่รู้รายรับและรายจ่ายควบคู่กันเนี่ยก็จะทำให้คุมรายจ่ายได้ยากนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ไม่เหลือเงินเก็บออมเฟิร์นมีตารางนะคะให้เห็นชัดมากขึ้นนะคะว่าเอ๊ะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรจะใส่ตารางอะไรลงไปในชีวิตประจำวันบ้าง อย่างเช่นตัว inflow ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเงินเข้ากระเป๋าค่ะ อยากจะให้ลองดูนะคะว่ากระเป๋าเงินของเราบัญชีของเราเนี่ยมีเงินเข้ามากี่ทาง แล้วก็เป็นเงินหมวดไหนบ้าง อย่างที่บอกไว้ทุกครั้งนะคะว่าอยากจะให้แบ่งว่าเป็นหมวดใช้แรงทำเงินก็คือรายได้จากการทำงานของเรา ไม่ว่าจะงานประจำหรือว่างานฟรีแลนซ์เนี่ยฝั่งหนึ่ง กับรายได้จากการให้เงินทำงาน ซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่แม้ว่าเราจะยังไม่มีในวันนี้ เพราะว่าเราเพิ่งจบใหม่เนาะเราอาจจะยังไม่ได้เริ่มลงทุน แต่ให้ตั้งล็อกนี้ไว้ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยล็อกนี้ยิ่งมากเท่าไหร่ แล้วก็ถ้ามากกว่ารายจ่ายได้ นั่นแปลว่าเราถึงเป้ารวยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ หลังจากรู้ฝั่งรายได้แล้วก็ต้องดูฝั่งรายจ่ายฝั่ง outflow ขวามือด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งค่าใช้จ่ายประจำ เช่นค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักค่าอาหารใส่ให้หมดแบบละเอียดไปเลยนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายทั้งแบบประจำกับผันแปรมีอะไรบ้าง ผันแปรก็อาจจะมีช้อปปิ้งบ้างนะคะ ไปพักผ่อนบ้าง บางคนมีหนี้สินแต่เชื่อว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำงานอาจจะยังไม่ได้มีภาระหนี้ก็ยังไม่ต้องลงไว้แต่มีตารางนี้ไว้ก็ได้ หรือไม่มีก็ดีนะคะสองฝั่งนี้เอามาเทียบกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นตรงหน้าจอ inflow เนี่ยสมมติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ในฝั่งของ outflow นะคะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราก็จะเห็นแล้วว่า เอ้ย เรารอดและรอดก็คือตัว inflow มากกว่า outflow นั่นเองนะคะ คิดง่ายๆแบบนี้เลย แต่จะรวยเมื่อไหร่รวยก็ต่อเมื่อเราตัดรายได้จากการใช้แรงทำเงินออกไปให้หมด แล้วรายได้จากการให้เงินทำงานมันมากกว่ารายจ่ายทั้งหมด นั่นถึงแปลว่ารวยนะคะ